สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ที วี Defense กับเราไม่ได้มาเล่นหรอกเรามารีวิว ตัวนี้ตัวมันมีชื่อว่า ก๊อตลี่ ที วี man ในด่านว่ามันจะโหดหรือเปล่า ตัวนี้มันได้นาน แล้วเราก็จะมารีวิวตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเนี้ย ทีวีที่มันเป็นต่างได้ตัวเดียว ที่เราไปเจอในด่านกันเลยไปเลย ที่สุดแล้วก็สามารถวางได้แล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ สามารถวาง ก๊อตลี่ ที วี man ได้แล้ว ขั้นแรกก็จะมี damage สองพันหกร้อยระยะสิบสามและ cooldown สาม แต่แล้วเราจะมี buff อีกไม่ช้า buff ว่ามันดีขนาดไหนทีนี้เราไปตอนที่เราได้ เลเวลสองละ ตอนนี้เราสามารถเอาได้เลเวลสองแล้วเนี่ย ไม่นาน มันบ้าแล้ว เฮ้ยมันเข้าบ้านเราไม่ตายหรอกมั้งอืม แล้วเราก็อันนี้ เลเวลสองก็จะมีสี่ร้อยสี่พันสองร้อยห้าสิบ ขั้นสองก็จะมีสี่พันสองร้อยห้าเก้าสิบแล้วก็ระยะสิบสี่ cooldown ไวขึ้นลดลงมาสองศูนย์จุดสองวิ ถ้าเป็นขั้นสามแล้วมันก็จะ รุนแรงมาก ก็จะเป็นหกพัน สองร้อยสี่สิบระยะสิบห้าและศูนย์จุดเจ็ด ส่วนตัวนี้นั้นขั้นแรกมันจะเป็นสามร้อยแปดสิบระยะสิบและ cooldown หนึ่งจุดสาม ตัวนี้หาได้จากเดอะแบ็ครูมไม่หาได้จาก เออกล่องสุ่มมันนะ แล้วเราก็อันนี้เราวางได้หมดละ เดี๋ยวเราก็จะมาวางตัวนี้อันนี้มันก็จะเพิ่มในตัวนั้นด้วย ขั้นแรกจะเพิ่มระยะสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับไม่มันเพิ่มระยะสิบเปอร์เซ็นต์กับจะแข็งแรงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัพอีกสองพัน ก็จะแข็งแกร่งขึ้นสองหนึ่งอะไรวะเนี่ย แล้วก็อัพให้มันไป เพราะยังไงมันก็ดีละแล้วก็ตัวนี้ เอส พี เก้าเก้าเก้ามันจะยิงเร็วประมาณ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถชนะได้ละ เนี่ยแล้วดูนะ ถ้าเราอัพตัน damage ก็จะแบบรุนแรงมาก damage เราเก้าพันระยะเก้าสิบเก้าจุดห้าแล้ว damage สองในเวลาสอง เวลามันเอามาจากตัวนี้ระยะกับ damage ก็มาจากตัวนี้แหละ เพิ่ม ต้องวางเพิ่ม เพื่อเราจะ โอเค แค่สองตัวก็ทุบแล้ว จากการคิดของ ไม่ใช่ไปตอนสุดท้ายดีกว่า ตอนนี้เราถึง wave สุดท้ายละ เนี่ย มันก็จะมีบอสออกมาบอสจากมาก อันนี้เล่นโหมด normal เพราะว่าไป hard ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้ไป hard ไม่เคยลอง แต่ไป nightmare ไม่ได้ nightmare มันยากเกินไป เนี่ยเบื่อเลือดบอสก็จะสองแสนสองหมื่นไม่เลือดบอสสองหมื่นห้าพัน ก็แบบมันไม่ได้เก่งเลย เห็นไหมมันตายละ แล้วก็รอนี่เลย มันกำลังจะเข้ามาเพื่อที่จะจัดการป้อมเราแต่ไม่จัดการบ้านเรา แต่เรามีตัวนี้ไง ก๊อตลี่ทีวีแมน เดี๋ยวดู อันนี้เปลี่ยนแล้วมันจะ damage สูงมาก เราก็จะได้ทานตะวันสองซึ่งมันคุ้มอยู่ เรียกกับล็อบบี้ มันไม่กลับล็อบบี้ว่ะ โอเคแล้วผมจะบอกเลยไอตัว ก๊อตลี่ทีวี man มันมีจุดเด่นในเรื่อง damage และ ระยะไหมวะ ระยะมันก็ไกลอยู่แล้วถ้าถูก buff น่าจะระยะด้วย แล้วก็ แค่นั้นแหละ แล้วก็ข้อเสียมันก็มีแค่ cooldown ถ้าไม่มีพวก skill buff ลด cooldown อะไรพวกนี้มันก็แบบตีนานอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าเราไม่มี buff damage มันก็จะเหลือประมาณหกพัน นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งไอตัวดำๆตัวนั้นทีวีที่มันได้จากตู้ อันนี้ที่มันได้จากตู้ The Back Room ตัวนั้นก็เป็นตัวต้นเกมที่ดีมาก ใช้ตังค์แค่ห้าร้อยและ damage สี่สามร้อยแปด damage ขั้นแรก แล้วก็มี cooldown ที่ไม่ถือว่ากากมาก แล้วขั้นสุดท้ายก็ถือว่าค่อนข้างโหด damage เกือบจะพันถ้าถูก buff ก็พันสี่สิบ ส่วนระยะนี่ลืมจะไม่ได้ เออนั่นแหละแล้ว ถ้าคุณไปลงในแมป ผมแนะนำเอาไปสองคนเพราะว่าเพราะว่าพวกนี้มันลงไม่ไหวอยู่ละในแมวมันเออมันยากในแมวในโหมด เอส ซี พี ตัวแรกเลือดตัวแรกเลือดสองพัน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปละ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วย